กัญชามะนาวโซดานี่เนี่ยเนี่ยขอซะหน่อยแล้วกันนะ
ทุกคนอันนี้มันควรจะไปอยู่กับพี่วิทย์
เดี๋ยวสแกนให้เพื่อนก่อนแล้วกัน วิทย์กูทำเพื่อมึงกันเนี่ย แต่หอมเนาะหอมกาแฟ อืม
นี่ต่อไปจะมีตู้แบบตู้กดเหล้าแล้วนะ และวันนี้ก็เป็นวันที่ยอดเยี่ยมอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้เราหนีงานมาซื้อของที่
East View
East View นะครับและคุณสิริภาได้เดินมาเข้าห้องน้ำแล้วได้มาเจอตู้ที่เขาผมก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าคุณออยบอกว่ามันคือกระแสในตอนนี้นั่นก็คือ
ตู้เต่าบินทุกคน เรายังไม่เคยลองเราก็เลยจะลองเพราะเราได้ยินชื่อเสียงเรียงนาม
ชื่อเสียงเรียงความกันมานานแล้วนะครับตู้เต่าบินมันน่าจะเป็นนวัตกรรมใหม่ในการชงน้ำอัตโนมัติ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เป็นราคาที่แบบทุกคนจับต้องได้ ก็มีหลายสาขาตามใต้คอนโด บี ที เอส เพื่อความสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วรู้ป่ะทำไมเขาถึงชื่อเต่าบิน
อืม ทำไม
ก็ไม่รู้ <laughs> อยาก
อ่าไป เอ้ยไม่ได้อะไรเลย
คือ <laughs> คือเหมือนแบบว่าเขาแบบอยู่ในเครือเดียวกันกับอันนั้นอะตู้บุญเติมอะแบบ
บุญเติมเติมตังค์อะนะ
ใช่ใช่เขาน่าอยู่เครือเดียวกันก็เลยมาเป็นเต่าบิน บุญเติมอะไรอย่างเงี้ยมั้งต่อเต่าเหมือนกันมั้งไม่รู้
อ๋อ บุญเติมเติมกระเต่านะใกล้ๆกันก็ไป
เออ
search หาข้อมูลเอาดูแล้วกันนะแต่รู้ประมาณนี้
อุ้ย มันจะมีหมวด hot coffee ice coffee เก้าหมวดอยากลองอันนั้นน่ะ กัญชา
กัน
<laughs> เขาบอก very good ไหนวะ
วิวไม่มี
ที่นี่ไม่มีเหรอ ไหนอ่ะ มันต้องอยู่ในหมวดไหน
One hour later.
อ้าว
ไม่มีน้องวิว
ไม่มีกัญชาวิสกี้อ่ะวิสกี้กาแฟวิสกี้
ไม่มี ไม่มีเหมือนกัน
อย่าบอกนะ
ไม่มีจริง
โอเคกลับ
อ่า
โอเคคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้นะครับไม่มีกัญชานะครับ
หรือว่ามันอาจจะแล้วแต่สาขาอย่างเงี้ยหรอ
เอางั้นเดี๋ยวก็ไปชม อี พี หน้ากันนะครับเราจะไปตู้ไหนแล้วก็เตรียมดูกันด้วยนะเนื่องจากที่นี่น่าจะไม่มีชาอะไรนะกัญชา
อะไรที่เราต้องการนะ
อะไรที่เราต้องการนะไม่ค่อยมีนะกัญชาวิสกี้อะไรนะ
ดูออกเลยนะว่าเป็นคนประเภทไหนแต่เขาก็จะมีอันนี้คือหน้าเมนูหลัก
เย็น อ่ะ
เมนูแนะนำปะ
แนะนำแนะนำไปก่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่อันนี้ใช่ป่ะถ้ามีตรงนี้ได้ป่ะ
อ่าฮะ อันนี้คือมีใช่ปะ
โอเค
เหมือนแบบตามหา
โอเคมาแล้ว
นี่มีวิสกี้
หอมวิสกี้ช็อกโกแลตและวานิลาอันนี้
เออเอ้ยทุกคนอันนี้กัญชาร้อนหนึ่งเขาบอกว่าน้ำเชื่อมกัญชา ช่วยผ่อนคลายว่าสั้น
เออเห็นไหมเราก็ต้องการการผ่อนคลาย
อุ้ยกดไปแล้ว เขาจะให้เราติ๊กรับหลอด เสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่ตะกร้า
อ๋อมันสั่งได้
สามารถสั่งได้อีก
กาแฟวิสกี้ไหมน้องวิวน้องวิวชอบนี่ไม่ชอบกาแฟชอบวิสกี้
อเมริกาโน่สามารถแบบเพิ่มส่วนผสมได้เออแต่เราคิดตังเพิ่ม
อ๋อสามารถเพิ่มได้ก็คิดตังค์เพิ่ม
นี่พี่อยากกินโอริโอ้เหรอ
เอ้ยเขาบอกโอริโอได้ผงโอริโอแบบฉ่ำๆเลยนะ
อือฮึ
งั้นเราลองแล้วกันนะ แล้วเขาก็ให้เราเลือกไม่ใส่น้ำตาลหวานน้อยหวานพอดีหวานมากหวานสามโลกไปเลยจ้ะแม่
ลองวะ
อ๋อนี่ไงคือในในครั้งหนึ่งอะเราสามารถสั่งได้สามแก้ว แล้วก็จะขึ้นตึ๊ดๆๆเราก็จ่ายด้วยอะไรเขามีให้เงินสด คิว อาร์ Shopee Pay ใช้เต่าบินเครดิต อุ้ยมีหลายช่องทางการจ่ายเงินนะทุกคนเสร็จปุ๊บก็เด้งอันนี้แช่งเนี่ย
เออ ขอบคุณแล้วเดี๋ยวเฮ้ยมาแล้วนี่มาแล้วลบลบใส่เบอร์มือถือทำไมอ่ะ
เขามี
สะสมแต้ม
ใช่ แล้วก็นี่สะสมครบ สามสิบ อันก็ได้ฟรี
เฮ้ย
<laughs> นี่พร้อมเสิร์ฟภายในอีก
อ๋อเขามีเวลาบอกด้วยนะ
ตอนนี้กำลังใส่ไซรัป
มาแล้วเหรอ
อ่ะชิมเลย
มันแบบหวานๆนะ
แก้วต่อไปใช้เวลาประมาณนาทีนิดๆนะครับ
อร่อย มันจะแบบมีกลิ่นแบบหวานกำลังดีล่ะอุ้ยทุกคนแก้วที่สองมาแล้ว
อุ้ยอันนี้อะไร
อันนี้เป็นอะไรนะวิสกี้ แต่พี่ไม่กินกาแฟอ่ะให้
แต่พี่กินวิสกี้
ให้น้องวิวชิมได้ไหมหอมปะ
หอม
หอมกาแฟ
เฮ้ยแต่มันเหมือนแบบเหมือนมันมีกลิ่นวิสกี้จริงๆนะอ่ะอ่ะพี่เอาลองกิน
แต่กลิ่นหอมนะอุ้ยแต่พี่ไม่กิน
ไม่ลองลองขมๆเหมือนวิเหมือนเหมือนแหละ
ว่าโอเคสำหรับคนแบบกินกาแฟใช่ไหมรสชาติ
อืมอืมโอเคเลยโอเคเลย
อุ้ยแต่คนก็แบบว่าเข้ามากดเรื่อยๆเนาะ
เออคนมีถุงให้ด้วยนี่หว่านั่นน่ะ
อุ้ยชิมเลยได้ไหม
ชิมอ๋อนี่คุณได้เมนูใหม่มาเนี่ย
<laughs> ใช่ อันนี้เป็นโอริโอปั่น ข้างบนเป็นแบบว่าโอริโอที่เขาแบบบดออก อืม อืม อร่อยอ่ะ อุ้ยแต่เขาไม่มีที่แบบหลอดที่ตักให้อ่ะ เออ มันก็เลยต้องลำบากนิดนึง
อันนี้พี่ออยสั่งอะไรนะหวานมากเหรอ
เออคุณสั่งหวานมากนี่
อืม หวานมาก เป็นคนหวานหวานแต่มันอร่อย มันดี มันได้แบบความแบบไม่เจือจางอ่ะ มันแบบเข้มข้นของโอริโออ่ะ มันไม่กะโหลกกะลานะทุกคน
ดีกว่าหลายๆร้านที่กินมาแล้วกันแต่อันเนี้ยดีดีดี
ดี แต่สำหรับพี่อันนี้ก็เป็นรสชาติที่แบบรับได้
แต่กาแฟมันจะไม่ได้แบบเข้มมากมันเหมือนแบบอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม แต่หอมเนาะ
แต่หอมเลย
หอมกาแฟ อืม
นี่ต่อไปมีตู้แบบตู้กดเหล้าแล้วนะ ต่อไปเราจะไปหาเมนู recommend แล้วกันนะครับนั่นก็คืออะไรนะวิวกาแฟลิ้นจี่
โอ้ยหมด มีแบบเย็น
ธรรมดาเรากินกันแบบเย็นอยู่แล้วเราไม่กินแบบร้อนไป
อย่า มันหมดอ่ะ
จะขัดขวางกูทุกทางเลยหรือไงมีเซอร์ไพรส์แบบเมื่อกี้ป่ะแบบไปอีก layer หนึ่งจะเจอป่ะ
โอ้ยแสดงว่ามันต้องเป็นเมนูแบบ recommend คนน่าจะสั่งเยอะ
ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวลองกดแล้วกันใครเคยลองแล้วคอมเมนต์มาข้างล่างนะครับเป็นไงเอาไม่งั้นเราลองอะไรอ่ะ
ชา
ชาไปแล้วพวกนมนมอ่ะมีไปแล้วเหลือพวกเวย์เนี่ย กับโซดา
อ่ะพวกเอาพวกเวก่อนไหมอ่ะเวอ่ะมาเว โซดาไหมเออโซดาเรายังเนี่ย
ดูดิลิ้นจี่หมดเลยอ่ะ
อ๋อนี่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 กัญชามะนาวโซดา
ดูเป็นคนข้างรักกัญชาอยู่นะ
ไม่เจ๊กนี่เนี่ยเนี่ยขอซะหน่อยแล้วกันนะเมนูนะ
เอาปะล่ะเออ เพิ่มห้าบาทนะคะถ้าเกิดปั่น
ห้าบาทเองคนรวยๆอย่างเรานั้น
น้ำเชื่อมกัญชาช่วยผ่อนคลายมะนาวโซดาและน้ำแข็ง
อ่า ไปเพิ่มตังค์ไหมไม่เพิ่มไปอีกหนึ่งน้องวิวอะไรชาขิงเย็น
เฮ้ยเราลองเมนูใหม่ปะล่ะ
คุณกินชาเขียวไหม
กินได้
เราไม่ได้กินชาเขียวเลย
เอาปะลองให้รู้
เดี๋ยวถ้าไม่อร่อยเอากลับไปฝ่ายอิง
อิงน้องลา
อิงน้องรักรอบนี้ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาท
เราเพียเท่าไหร่นะ
รอบที่แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรอบนี้นายอยู่นะรอบนี้เมนูนี้เวไงเวเวคนออกกำลังกายอย่างพวกเราอะ
เมนูแรกเป็นอะไร โหยหาความรักความเมตตา ปกติเวย์ต้องเป็นกลิ่นยังไงโปรตีนต้องเป็นกลิ่นยังไง
ต้องเรียกต้องเรียกพี่วิทย์มากิน
ไอ้เก็บไปให้วิทย์ดีป่ะเนี่ยกลิ่นมันดูแบบเอาเรื่องนะตอนนี้ที่เราจัดมาใหม่จะมีเวนี่ไม่ถนัดเลยแต่ว่ากลิ่นกลิ่นค่อนข้างแรงอยู่เดี๋ยวเอาไปฝากวิทย์ไหมมัทฉะที่เป็นเมนูใหม่แล้วก็กัญชามะนาวปั่น
อะไร โปรตีนปะ กัญชามะนาวปั่น เฮ้ย ดูดิมันแบบเหมือน Slurpee
สเลอบี้หรือสเลอปี้
Slurpee Slurpee อร่อยมากแบบมันได้กลิ่นหอมของมะนาวเว้ยมีกลิ่นของมะนาวโซดามันปั่นแล้วมันแบบมันหวานกำลังดีอ่ะ
เหมือนร้อนเอาเอาไปเฮ้ยแต่ไม่อันนี้มันมีมีมะนาวดีกว่า
อืมหอมของมะนาวอร่อยแบบฟิสเป็นไงน้องวิว
มันก็เป็นรสชาติที่ดีเลยนะแต่แต่อย่างหนึ่งอะที่แบบอาจจะแบบไม่ค่อยนี่มันหวานเพราะว่าสั่งหวานปกติแต่ถือว่าอร่อยของอร่อยแบบนี้นะพี่ออย
ได้กินแล้ว เฮ้ย
เราต้องเอาไปฝากไง
นี่น้องรัก
เพราะว่าเราเป็น
พี่น้อง
แล้วก็จะมีอีกเมนูหนึ่งเป็นของของฝากพี่ที่ออฟฟิศเราเหมือนกัน
เพื่อนอ่าหน่วยซิล
หน่วยซิลของออฟฟิศนะ
เราจะชิมไหมอ่ะ
ชิม
ให้น้องวิวชิมให้น้องวิวชิม
ทุกคนอันนี้มันควรจะไปอยู่กับพี่วิทย์ <laughs> เมนูเนี่ย มันจะไม่ควรอยู่กับเราตรงมุมนี้แล้วเราก็ปิด
ไม่อร่อยเหรอไม่ได้เหรอ ขมปะ
พี่วิทย์เขาต้องใช้พลังเยอะไง
ใช่ใช่ใช่มันเป็นหน่วยซิล
เดี๋ยวสแกนให้เพื่อนก่อนแล้วกันวิทกูทำเพื่อมึงกันเนี่ย
มันควรไปอยู่กับหน่วยซิลแหละถูกแล้วอันเนี้ยลองปะพี่โดพี่โดอ่ะ
รสชาติดีๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอดูวิทรีวิวแล้วกัน
อ่ะแล้วเรากลับออฟฟิศปะ
เดี๋ยวเรากลับออฟฟิศแล้วนี่นี่งาน
เฮ้ย ขอลองอีกอย่างหนึ่งได้ปะ
อะไร
dirty
ใช่เราอยากลองเอาไปฝากปายอ่ะอันเนี้ย ปายน่าจะแบบ
สายคาเฟ่
อ่าสายคาเฟ่แบบปายน่าจะต้องลอง dirty
ทุกคนแต่จะเอากลับบ้านยังไงวะน้องวิว
ถุงอ่ะก็ไม่ถุงข้าง
อ๋อ
อ๋อไอ้ไหนเออ
ถุงสำหรับใส่ มีมีเจลแอลกอฮอล์คุณโน่มันดับอ่ะ
นี่ไงตู้ปิดแล้วถึงเวลาพักผ่อน
เอ้ยหรือว่าเราไปอีก
เราไปอีกตู้หนึ่งปะ
อีกตู้หนึ่งปะ
อ๋อแล้วยังไงเราต้องกลับไปทางนู้นอยู่แล้วมันมีอีกตู้หนึ่ง
นี่ทุกคนมันอยู่ ตรงข้ามยูนิโคตรงนู้นแล้วก็ทางเข้าอยู่นี่ อยู่ทางไปห้องน้ำเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมานั่นแหละเดี๋ยวเราไปอีกตู้หนึ่งไปกด dirty ให้ปลายหน่อย
ไปเลยกันเลย
ไปดูกันเลย
เต่าบิน สวัสดีค่ะ รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ
อ่ะเรามากด
แฟ
dirty ให้น้องปลายนะก่อนกลับบ้านกันไหนอะ น้องวิว
อย่าบอกนะ
ไม่เห็นมีเลยอ่ะเตอร์ตี้
ตู้ที่แล้วมีเหรอ
ม
มี
ี
หรือว่าอยู่นมโกโก้
แต่ว่าตู้นี้มีลิ้นจี่นะ
น้องปลาที่ขอลองจริง
โปรดเลือกระดับความหวานค่ะ
เพิ่มปะไม่เพิ่ม
หวานพอดีเออไม่ต้องเติม
กำลังชงกาแฟปล่อยน้ำร้อนแรงดันสูงไหลผ่านผงกาแฟเพื่อสกัดรสชาติเข้มข้นหอมกลุ่น จากตู้
อย่างเมื่อกี้วิสกี้อ่ะมันจะได้กลิ่นแบบความเป็นวิสกี้ใช่ป่ะแต่เนี้ยไม่ได้กลิ่นลิ้นจี่แต่ว่าไม่รู้ว่ารสชาติอ่ะ มันคือกาแฟที่แบบน่าจะจางมาจางกว่าอันนั้นอ่ะเพราะว่ามันมีลิ้นจี่เยอะอ่ะถ้าสำหรับคนที่แบบกินกาแฟแบบไม่เป็นหรือว่าลองลองกินอะไรอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะ
อืม ลองหัดแต่เราออหัด
อ่าอ่า
อันที่หนึ่งเลยให้กัญชามะนาว
อืม
ที่สอง
ชาเขียวอร่อยนะเอาจริงอ่ะถ้าเกิดกินชาเขียวก่อนอ่ะ
เออแต่เราไม่ได้กินชาเขียวไง
แต่เราไม่กินนะเนาะ
โอริโอไง
โอ้ยโอ้
เออโอริโอก็ดีทุกคนแต่อ่ะอ่ะใครไม่ชอบหวานก็สั่ง
ก็คือสั่งหวานน้อยเอา
ทุกคนมันไม่ได้ตู้กะโหลกกะลานะมันอร่อย
เออใช่
นวัตกรรมใหม่
ใช่
ถ้าเกิดใครอยากมาลองก็คือเนี่ยถ้าใครอยู่แถวแบบลาดพร้าวใช่ไหมหรือว่าเลียบด่วนก็คือเซ็นทรัลอีสต์วิวนี่แต่ส่วนใหญ่จะมีแบบใต้คอนโดเยอะ
อะไรอย่าง
มันไว
ใช่
ใช่
สำหรับแบบไวทำงานแบบลงมาปุ๊บกดปุ๊บมาเลยสักรอน่าจะไม่เกินสักสองนาทีสามนาที
อืม แล้วมันก็เป็นราคาที่จับต้องได้อะเอาจริงตอบโจทย์คนออฟฟิศแบบเราเอาจริงตอบโจทย์ทุกคนเลยแหละ
อ่ะ
<laughs> โอเค
เฮ้ยวันนี้ก็เป็นวันที่ยอดเยี่ยมที่เราหนีงานมาเกือบชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับไปทำงานแล้วพี่เลี้ยงน่าจะเรียกตัวและอีกเช่นเคยครับวันนี้เราก็ใช้เงินออฟฟิศผ่านไปอย่างสิ้นเปลืองครับเรียบร้อยแล้วเจอกันถ้ามีที่ไหนที่มันเป็นกระแสเดี๋ยวเราถ้าเราเจอเราก็จะไป
อืมก็คือ ใช่หรือว่าใครอยากให้ไปในที่ไหนก็
แนะนำหรือว่าถ้ามีถ้าลูกค้าก็เข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้ไม่ไม่ไม่หักห้ามอะไรนะครับลูกค้าเข้ามาได้เลยเข้ามาเข้ามาได้เลย
ใช่
Welcome ค่ะ
เวลคัมนะครับตอนนี้บ๊ายบาย
เอาชาเขียวให้อิงก่อนชาเขียวให้อิง เอ้ยอิงน้องรักอย่าเพิ่งกิน ดูความปลอมดิอันนี้เอาชาเขียวให้อิงอยากรู้ว่าเออสำหรับคนที่กินชาเขียวว่าอันเนี้ยมันดีไหมใช่ไง
อืมอร่อย มันไม่ได้เหมือนเป็นผงชาเขียวมันมีความมัทฉะเออมีความมัทฉะ
เออใช่มันเป็นมัทฉะ
เออเออไม่ใช่ชาเขียวแบบผงผง
อ่ะเฮ้ยของวิทย์มีของวิทย์แก้วนึง
เวย์โปรตีน เป็นแบบเครื่องดื่มที่แบบเหมาะกับคนรักสุขภาพ จัดไปเวทมันจะแบบว่าอืม
เหมือนกินชานมอ่ะแล้วมันแบบอ้าวนี่นี่เวย์เหรออะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าอร่อยเหรอ
รสชาติดีกว่าเวย์แห้งๆอ่ะมันกินง่ายรู้สึกว่ากินง่ายใครรู้บอกหน่อยนะแก้วนี้โปรตีนกี่กรัม